ค่ะเปิดที่ต้นนะ
หน้ามันใช่ไหม
ใช่
แล้วมี makeup costume ไหมล่ะ
แหมเรื่องความหล่อนี่ก็ต้องดูแลกันนิดนึงเลยครับ
มีแฟนคลับมาซับให้หน่อย
คุณว่านนี่แกทำทุกหน้าที่จริงๆครับทั้งตี slate brief สคริปต์แถมยังเป็นช่างแต่งหน้าอีกด้วยโอ้โหอะไรกันเนี่ย
ว่านเดี๋ยวไปอีก
ขึ้นหน่อย เออ
เห็นนะครับ
record แล้วครับ
พิธีกรพร้อมนะครับ
อืม
จัดแล้วนะครับกล้องพร้อมเทป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่านขยับไปด้านเนี้ย ขวาขึ้นมา
แป๊บพลิกหน้ากล้องมาให้
ขึ้นมาข้างบนอีกปิดว่านเลยเออ
ว่านดูดิ
เอาเลยนะ
โอเคครับกล้องพร้อมเทปเดินห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้เจอคุณลุงนครนะครับที่งานแต่งงานแล้วแล้วก็พูดถึงอาชีพเสริมของคุณลุงคร่าวๆแล้วนั่นคือการเล่นดนตรีนั่นเองนะครับใช่ไหมครับคุณลุงครับ แต่อาชีพหลักจริงๆแล้วก็คือการปลูกข้าว วันนี้ก็เลยจะมาเจาะลึกถึงการปลูกข้าวอาชีพหลักของคุณลุงเลยนะครับผมคุณลุงนี่ปลูกข้าวนี่ปลูกแบบไหนครับนาปีนาปังครับ
เพราะนาปีก็เคยจากพ่อจากแม่มาก็ใช้ใช้วัวใช้ควายไถ
อืม
แล้วก็พอใช้วัวใช้ควายไถก็ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยใช้อะไร ครับอยู่ต่อต่อมาที่เขามาทางภาครัฐเขามาสนับสนุนให้ ทำข้าวกอขอ
อืมก็คือได้มาจากไหนนะลุงข้าวนี้
ก็ออกมาจากสถานีพัฒนาพันธุ์ข้าวเขาส่งเสริมออกมา
อ๋อคือข้าวส่งข้าวกอขอมาให้ลุงปลูก
อ่าเอามาให้ทำ
พักก่อนครับรถมาครับ
โอ้โหรถใหญ่ด้วย
นานก็เล่นมาถ่ายสักกลางถนนแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย
ไม่พ้นอ่ะ
ช่วยช่วยจับสิครับช่วยยกสิครับ
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวพันอ่ะ
โทษทีครับ
เอาส่งทีมงานไปกัน ปิดทาง
อ๋อนี่มันเป็นแก๊งนี่
โอ้โหถ้าต้องหยุดบ่อยๆแบบนี้แล้วจะเสร็จไหมล่ะครับพี่วันนี้เนี่ย
พี่
กว้างสุดกับกลาง
พี่ทีมงานคะหนูขอคนนึงช่วยไปกันรถให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะได้คัดถ่ายเป็นทีละคำถามทีละคำถาม พี่เขี้ยวเหรอคะพี่เขี้ยว พี่เขี้ยวอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ครับ
รบกวนพี่เขี้ยวกันรถให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
แล้วถ้าเกิดผมมีเรื่องกับเขาอะ
เออนั่นสิครับถ้าชาวบ้านเขาไม่ยอมขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครับน้องพริ้ง
บอกเขาว่าพริ้งขอ
อ่าโอเคบอกพริ้งขอ
โอ้โหถึงขนาดใช้ตำแหน่งผู้กำกับการันตีเลยครับงานนี้
กล้องพร้อมเทปเดินห้าสี่สามสอง
อ๋อคือเราได้ข้าวนี้มาจากสถานีพัฒนาพันธุ์ข้าว
ครับ
ก็เลยพอได้มาปุ๊บก็ปลูกแต่ข้าวกอขอเลย
มาพอปฏิวัติเขียวนี่ก็มาปลูกข้าวกอข้อกัน ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวนี้
อืม แล้วทำไมมันแล้วมันดีกว่าอันอันก่อนยังไงลุง
มันมันได้มากกว่า
ข้าว
ถ้าถ้าทำ
ขอ มีทีมงานอีกคนอยู่ฝั่งโน้นด้วยค่ะ
โอ้โหการฝั่งโน้นมาฝั่งนี้วุ่นวายกันหมดเลยครับงานนี้
ต้นคะ เดี๋ยวเอาตอนที่ว่าแล้วตอนนี้คุณลุงปลูกข้าวพันพันอะไรค่ะ เข้าตรงนั้นนะคะ
งานนี้เลยนะผู้กำกับของเรานี่ถึงกับเครียดนะครับคุณผู้ชม
ห้าสี่สามสอง
แล้วตอนนี้คุณลุงปลูกข้าวพันธุ์อะไรอยู่ครับ
ที่ทำอยู่ทุกวันก็มีสองพัน
สองพัน
มีสุพรรณหนึ่งกับปทุมปทุมเทพ
ปทุมเทพ
ครับ
อืมสองพันหลักๆเลยนะฮะแล้วทำไมถึงต้องปลูกข้าวสองพันเนี่ยครับ
สองพันหลักๆ ข้าวสองพันนี้เป็นแบบว่าข้าวที่ต้านทานต่อโรคเพลี้ยแมลง
อืมคือมันจะแข็งแรงมากขึ้น
จะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สำหรับปทุมเทพนี่ก็เป็นข้าวที่นิยมทั่วไป เขาก็ทำกัน
อืมข้าวปทุมเทพ
นะ
พร้อมนะคะ เทปห้าสี่สามสอง
โอ้โหคุณลุงนี่ดูขลังมากๆเลยนะครับเนี่ย
ครับครับ
เฮ้ย อันนี้ มีอะไรข้างในเนี่ยลุง
พอมี
มีเงินด้วย
มีมีเงินด้วยเพราะว่าเราทำพันธุ์ข้าวจำหน่ายจำหน่ายพอขายไปงวดแรกเราก็เก็บเงินเข้ามาไว้ตรงนี้
อันนี้คือเงินก้อนแรกเลยใช่ไหมลุง
ครับครับเงินก้อนแรก
โอ้โหแล้วก็โอ้ย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมหน้าตาตื่นกันหมดเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวนั่นจักรยานตกน้ำไปแล้วครับคุณผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียก แย่งซีนหรือเปล่าอยากเป็นดาราเหรอ
โอ้โหใครจะลงทุนขนาดนั้นเลยครับคุณว่าน
มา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 
เจ็บไหม
มามาขึ้นมาก่อนตัวขึ้นมาก่อนตัวขึ้นมาก่อนรถไม่เป็นไรรถไม่เป็นไร
โอ้ ยขอโทษลูกขึ้นมาขึ้นมาเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เป็นไร
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เป็นเท่
มานี่คือฮาเลยอ่ะ
ใช่มันไม่ล้นใบไม้เสียบหน้าอก
อันนี้เราเตรียมกันมาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ
น้องพี่ขอโทษ
ไม่ได้เตรียมนะ
โอ๊ยถือถือถือหน่อยค่ะถือหน่อย
โอเคครับ
ถือหน่อย เจ็บบ้างเจ็บบ้าง
อะไรไหมเป็นไรไหม
ลุกขึ้นมาไหม
ตั้งอยู่ไหนเนี่ย ตั้งอยู่ไหนเนี่ย
เป็นไรไหมอ่ะเป็นไรเบรกแตก
พี่ขอโทษ
เป็นไรบ้างครับน้อง
เป็นไรบ้างเจ็บเจ็บไหมดูแผลก่อน
นี่ครับ
คือตะกี้เกรงใจพวกพี่ใช่ไหมก็เลยขับเบียงๆโอ้โหนี่กำลังจะไปไหนเนี่ย
เกรงใจใช่ไหม โอ๊ ย เนี่ย
กลับบ้าน ปะโถเปียกเลย
อ่า
น้องบอกน้องละไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
พุ่มกับพุ่มกับตะกี้ความผิดน้องปั่นจักรยานมาแล้วเบาะหาย
ไม่เป็นไรนะ
โอ้โหเปียกก็เปียกแถมจักรยานยังมาเบาะหายอีกทำยังไงนะครับงานนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษทีนะคะ
อ้าวอ้าวนั่นจะทำอะไรนะครับคุณว่าน
เราสบายสบาย เดี๋ยวบ้านอยู่ใกล้ไปได้ไหมบ้าง
แหมเสียสละจริงๆครับคุณว่านนี่ถึงกับยอมลงทุนถอดกางเกงเพื่อจะลงไปงมเองเลยนะครับเนี่ย
ระวังปลาไหลนะ
เฮ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนครับ นั่น โอ้ย
ระวังระวังเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่บอก
เจอไหมเจอไหม
ไปนึงครับพยายามจะหาอยู่แต่ว่า
ตกอยู่ตรงเนี้ยแถวๆต้นไม้ตรงเนี้ย
เอาเอาสักคนหนึ่งคนหนึ่งตรงนู้นคนหนึ่งตรงนี้
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เมื่อกี้น้องรถจักรยานตกตรงไหนอ่ะ
น้องบอก
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เลยว่ะต้องดำลงไป
ตรงต้นไม้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเอานี่กำลังเย็บเย็บย่ำย่ำอยู่ ไอ้น้องเปียกเรามาช่วยหาหน่อยดิ
น้องไหนๆก็เปียกแล้วช่วย
เอาแล้วแล้วเบาะน้องไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่มีเบาะ
ฮะ
ฮะอะไรนะน้อง
ไม่มีเบาะ
อ้าวไม่มีเบาะโอ้โหแล้วนี่ลงไปงมอะไรกันเลยครับท่าน
ผมอยากให้ทุกคนเก็บภาพนี้ไว้นะครับ ว่างมลงไปนะครับหาของที่ไม่มีนะครับ เบาะไม่มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
กลับไปบ้านแล้วเกงในมาให้เลย
ไม่มีอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราขอเราขอมอบความบันเทิงทั้งหมดนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับแต๊บ
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
ชอบมาก น่าจะบิ้วให้มันดำลงไปด้วย
แหมเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆกันเลยครับ เอาละครับเรื่องราวต่างๆก็ผ่านพ้นไปและนี่ก็คือผลงานสกู๊ปของเหล่า AF ตอนนาอินทรีทางเลือกหรือทางรอดเชิญรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านของคุณลุงนครแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปเจอกันที่งานแต่งนะครับนั่นเป็นเพียงอาชีพเสริมของคุณลุงเท่านั้นนั่นคือการเล่นดนตรีนั่นเองใช่ไหมคุณลุงครับ
ครับ
วันนี้เรามาพูดถึงอาชีพหลักของคุณลุงกันเลยดีกว่านั่นคือการ
ทำนา
ปลูก ทำนาปลูกข้าวนั่นเองคุณลุงนี่ปกติทำนาทำนาแบบไหนครับนาปีนาปังหรือว่า
ครับ โอ้ก็เริ่มแรกที่ทำนาเป็นก็ทำกับพ่อกับแม่มา ก็เป็นทำเป็นนาปี
อืม นาปี
อ่า
แล้วตอนนี้คุณลุงปลูกข้าวพันธุ์อะไรอยู่ครับ
ที่ทำอยู่ทุกวันก็มีสองพัน
สองพัน
มีสุพรรณหนึ่งกับปทุมปทุมเทพ ก็เข้าปทุมเทพนี่ก็ได้ ไปถวายงานท่านที่กรุงเทพนะ
อืมคือเหมือนเหมือนท่านให้ลุงเป็นคนทำหน้าที่พัดคัดพันธุ์ข้าวกล้อง
เนี่ย เราไปถวายงาน
อ๋อเราไปถวาย
สมเด็จพระเทพเลย
งั้นลุงช่วยแบบเฮ้ยเล่าบรรยากาศตอนนั้นหน่อยได้ไหม
ตอนนั้น ที่จะไปทำถวายงานเนี่ย
อืม
ตื่นเต้นมาก
เพราะไม่เคยใช่ไหมลุง
ไม่เคยไป
ไม่เนาะ
ไปซ้อมพุทธเจ้าข้าพุทธเจ้าข้านี่พอไปถึงไม่ได้พูดเลย
<laughs> ปกติอยู่บ้านไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดอ่า
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้พูดแบบอ่าราชาศัพท์อย่างนี้
ทีนี้พอไปแล้วเสร็จแล้วก็ทางทางมูลนิธิ อาจารย์เดชาก็บอกว่า
อืม
ขออนุญาตให้พูดธรรมดา
ธรรมดาแล้วกันเนาะ
อ่าให้พูดธรรมดา
อืม
พระองค์ท่านก็ คัดอยู่ประมาณสิบกว่านาทีพระองค์ท่านก็พระราชทานให้นักเรียนชาวนามาปลูก ก็ขอพระราชทานมา
อืม ตอนนั้นมีกี่เม็ดอะลุง
ได้สิบกว่าเม็ดพอมาถึงครึ่งทางก็บอกว่า ขอเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิข้าวขวัญก็บอกว่า ขอเม็ดดีสักเม็ดหนึ่งแล้วก็เม็ดไม่ดีจะเอาอะไรให้ยังไงก็เอา
ขอเม็ดดีเม็ดเดียวเลยเม็ดไม่ดีไม่เป็นไร
เม็ดเม็ดเดียว อ่า
ลุงขอแค่เม็ดเดียวนี่แหละ
ครับ
โอ้โหคือคือตั้งใจจะมาปลูกเลยใช่ไหมลุง
ตั้งใจจะมาปลูกเพาะเลย
คือคืนนั้นเลยเหรอลุง
คืนนั้นเลยเอาเดี๋ยวนั้น
เอาคืนนั้นเลย
เราภูมิใจเราดีใจได้เข้า
อ๋อ
สมเด็จพระเทพคัดมาให้
เม็ดเดียวนั่นคือเพราะเพราะคืนนั้นเลย
เขาหยิบให้ห้าเม็ด
อืม
ห้าเม็ดก็เพาะเลยแล้วเสร็จแล้วคืนที่สองก็ยังไม่ขึ้นคืนที่สามก็ยังไม่ขึ้น
โอ้โห
คืนที่สี่ก็ยังไม่ขึ้น
ไอ้ห้าเม็ดนั่นนะ
อ่า
ไม่ขึ้นสักเม็ด
ไปขึ้นคืนที่ห้าเม็ดเดียว
โอ้ยนี่คือนิดเดียวดีใจไหมลุงดีใจ
โอ้โหมันดีมันปลื้ม
ปลื้ม
ปลื้มใจโอ้โหเอาแล้วตรงนี้ได้มาแล้วเม็ดหนึ่งแต่ก็ยังรออีกสี่เม็ดด้วยนะ
อ๋อนี่เราก็ยังมีความหวังว่าไอ้เม็ดอื่นมันก็จะขึ้นบ้าง
คิดว่า อ่าคิดว่ามันจะขึ้น
แต่สรุปสุดท้าย
ขึ้นเม็ดเดียว
<laughs> ก็ขึ้นอยู่เม็ดเดียว
ขึ้นเม็ดเดียวก็ ประคองประคองอย่างดีเลย
ประคับประคองให้ให้ให้อยู่รอดได้
จากต้นเดียวนี่มันแตกหน่อขึ้นมาสี่สิบหกต้น
จากต้นเดียวเป็นสี่สิบหกต้น
สี่สิบหกต้น พอเก็บเกี่ยว ได้เมล็ดไป สองพันเก้าร้อย ห้าสิบสี่ เมล็ดเหลือไว้ ประมาณสักลิตรกว่า
ลิตรกว่าเอามาทำอะไรอะลุง
เอาไว้ เอาไว้บูชาข้าวเป็นสิริมงคล
เห็นมีโอ้ยมีเขียนเขียนอะไรด้วยครับลุง
พันธุ์ข้าวมงคลปทุมเทพ เก็บเกี่ยวเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
สมเด็จพระเทพทรงคัดจากข้าวกล้อง เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
อืม
ที่มหาวิทยาลัยมหิดลกำแพงแสนนครปฐม นครแก้วพิลาเป็นคน เป็นตัวแทนนักเรียนชาวนา เข้าเฝ้าถวายงานสมเด็จ พระเทพเนี่ยคัดข้าวกล้อง เป็นข้าวต้นตำรับ
อืมอันนี้คือเหมือนเป็นที่มาของข้าวนี้
ครับ
และอย่างที่บอกว่าปลูกข้าวที่ลุงปลูกมาทั้งหมดนี่คือเป็นเกี่ยวกับอินทรีย์หมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นอินทรีย์หมด
ไม่เคยใช้เคมีเลยเหรอลุง
ใหม่ๆนะเริ่มใช้อยู่ ปู่ย่าตายายเราพาทำมาไม่ได้ใส่เคมีไม่ได้ใส่เนี่ยเราจะลองเอามาหาทางออกว่า อะไรที่มันจะมันมันมันจะมาลดต้นทุนได้
อืมคือสมัยก่อนเขายังไม่มีปุ๋ยเคมีเขายังทำกันได้
อ่าใช่
ทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็เอาที่มันมีอยู่วัตถุดิบเอามาทำดู
ใช่ ในหมู่บ้านเราก็มาต่อยอดอ่า
ในหมู่บ้านแล้วก็มาลองดู
ครับ
แล้วมันแล้วสรุปว่าผลมันดีกว่าเคมีไหมลุงที่ทำ
เริ่มแรกนี่แม่บ้านเขาไม่ยอมรับมาคือใช้เคมีก็เคยไปแล้ว
คือชินแล้วกับการใช้สารพวกนี้
ครับ ครับ
แล้วพอเราก็แบบอยากจะมาวิธีธรรมชาติก็เริ่มเฮ้ยจะดีเหรอ
อ่า
แล้วแล้วยังไงเราเราเราบอกเขายังไง
ทีนี้พอใช้ไปใช้ไปเนี่ยความความจนมันทำให้เรารู้จักตรงนี้ชัดเจนเลย
อืม
คืออยู่มาวันหนึ่งนะเล่าไม่อายเนาะ
อืม
อยู่มาวันหนึ่งว่าไม่มีเงินไม่มีตังเนี่ยจะไปซื้อปุ๋ยซื้อยาต้องไปกู้ฮะไม่ใช่กู้เลยไปเอากับเท่าแก่มาเลยเซ็นไว้ก่อน
คือไม่มีตังค์ก็เอาเซ็นไว้ก่อนละกัน
เซ็นไว้ก่อนเขาก็คิดดอกไปเดี๋ยวนี้ชาวนาขี้เกียจไง รถมาปั่นจ้างเขาหว่านอะไรทั้งหมดจ้างหว่านหมด
อืมงั้นก็สรุปว่านาอินทรีย์ที่คุณลุงทดลองทำมาเนี่ยคือคิดว่าเฮ้ยมันจะไม่ได้คือล้มลุกคลุกคลานมาตลอดปัจจุบันนี้คือได้ผล
ครับ ได้ผลนะเพราะว่าเริ่มเรื่องแรกเนี่ย มันมันมันจากใส่เคมีไปแล้วเนี่ยถ้าเรามาใส่อินทรีย์เนี่ย
อืม อืม
ผลผลิตมันจะน้อยลงหน่อย
น้อยลง
แล้วพอใส่หน้าต่อไปแล้วมันจะเพิ่มเพิ่มขึ้น
คือมันมันจะไม่ใช่เห็นผลทันตาหรอกแต่มันจะเป็นระยะยาว
ครับ ครับครับ
แต่คือทุกวันนี้ก็ได้ผลที่ดีมากด้วย
ได้ผลได้ได้ผลดี
นะฮะแล้วก็คือแม่บ้านก็ยอมรับด้วย
ยอมรับแล้วตอนนี้มองเห็นแล้ว
อ่า มองเห็นแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ถือว่าเป็นข้อสรุปเลยนะครับว่าการทำนาอินทรีย์นี้ได้ผลจริงๆนะครับผมงั้นต้องขอถามลุงเลยแล้วกันว่าในความคิดของลุงนะครับการทำนาอินทรีย์นี่มันเป็นทางเลือกหรือว่าทางรอดของชาวนาปัจจุบันครับ
ครับ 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 ตอนนั้นทำเคมีปุ๋ยยามันแพงใช่ไหม
อืม
เราเราก็หาทางออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย คิดว่าตรงเนี้ยไปได้เพราะว่าทุกวันนี้ปุ๋ยยามันแพงขึ้นถ้าว่าไปทำตรงเนี้ย ก็ก็มีโอกาสที่มันไม่ค่อยรอดนะแต่ว่าถ้าเรามาหันมาทำอินทรีย์แบบที่ผมทำทุกวันนี้นะ
อืม อืม
มันไปได้รอด